สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ <laughs> ค่ะวันนี้เราจะมาดูแนวทางกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแนวทางที่กำลังมองหาแนวทางอยู่ค่ะ <laughs> เออ แต่ก่อนอื่นนะคะ บอกไว้ก่อนนะว่า หนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้จะเป็นทะเบียนรถบ้านของ เอ้ย ทะเบียน <laughs> ทะเบียนรถยนต์นะคะ ที่อยู่เมืองไทย ซึ่งได้ออกไปแล้ว สาม งวดติดกันเลยค่ะ ป้ายทะเบียนรถคันนี้นะคะ หนูได้มา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า นะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ หนูไม่ได้ติดตามค่ะ หนู ก็คือลืมไปเลยนะคะ <laughs> พอมาดูอีกทีค่ะ ออกไปแล้ว สาม งวดติดกัน ซึ่งยังมีตัวเลขที่ยังไม่ออกอยู่นะคะ เป็นตัวเลข สาม ชุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า นะคะ ก็ได้ออก เอ่อ เลขสองตัวล่าง นั่นก็คือ ศูนย์เจ็ด นะคะ ค่ะ แล้วก็มางวด มาออกอีกงวดก็คือวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า ค่ะ ซึ่งก็ออกเป็นสองตัวล่างเหมือนกันค่ะ คือสาม เอ่อ ศูนย์สาม ค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะ พูดถูกพูดผิด <laughs> ค่ะ แล้วก็ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน หกห้า นะคะ ก็ได้ออกสองตัวล่างเหมือนกัน ก็คือ สิบ นะคะ หนึ่งศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ค่ะ จะออกเป็นตัว เอ่อ เลขสองตัวล่างทั้งนั้นเลยนะคะ และยังมีตัวเลขสามชุดนะคะ ของทะเบียนรถคันนี้ยังไม่ออกนะคะ หนูก็หวังว่างวดวันที่ สิบหก เอ่อ เมษายน หกห้า นี้ นะคะ ก็หวังว่า อาจจะมานะคะ <laughs> ซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะมาจริงไหม แต่หนูก็ ให้เป็นแค่แนวทางให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอาเองค่ะ นะคะ ค่ะ นั่นก็คือหมายเลข สามสิบเจ็ด ค่ะ ที่ยังไม่ออกนะคะ หนูก็หวังว่างวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้จะ จะเป็น เอ่อ ความหวังของเรานะคะ <laughs> ค่ะ นั่นก็คือหมายเลข สามสิบเอ็ด ค่ะ ก็ ก็สวยอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะ ค่ะ นั่นก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เลข เจ็ดสิบเอ็ด นี้สวยมากนะคะ ซึ่งสามีหนูเขาก็ชอบด้วย เขาชอบหลักเจ็ดค่ะ <laughs> เขาบอกถูกใจเขามากหลักเจ็ด ค่ะ เลขสามชุดนี้นะคะ เพื่อนๆ ยังไม่ออกนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้หนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะ <laughs> จะได้เข้าใจกัน อยากให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ ในการดูวิดีโอ แล้วก็ค่อยๆคิดนะ อย่าใจร้อนนะคะ หนูก็พยายามทำวิดีโอให้สั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องดูนานๆ จะได้ไม่เบื่อค่ะ <laughs> ค่ะ ถูกใจตัวเลข หนูก็ขอให้เพื่อนๆช่วย Subscribe เอ่อ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้หนูด้วยนะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ และเป็นกำลังใจ บ๊ายบายจ้า